โรงเรียนน้ำพองพัฒนศึกษา รัชมังคลาภิเษก ตั้งอยู่เลขที่ 80 ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 39 คน มีนักเรียนจำนวน 371 คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการอรุณชาวกล้า และรองผู้อำนวยการดร.เพ็ญสุดาฤทธิ์มนตรี ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนน้ำพองพัฒนศึกษา รัชมังคลาภิเษก มีการจัดการเรียนการสอนตามปกติ โดยมีแนวทางปฏิบัติป้องกันโควิด-19 เพื่อดูแลนักเรียนให้ปลอดภัย ดังนี้ สำหรับผู้บริหาร 1. ประชุมกำหนดนโยบาย และแนวปฏิบัติเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 2. สื่อสารประชาสัมพันธ์นโยบาย แนวทาง มาตรการให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ 3. มีมาตรการคัดกรองสุขภาพทุกคน บริเวณจุดแรกเข้าในสถานศึกษา 4. จัดกิจกรรมการสอนที่มีคุณภาพเหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน 5. ควบคุมกำกับติดตาม การดำเนินงานตามมาตรการอย่างเคร่งครัด สำหรับครู 1. สังเกตอาการป่วยของตนเอง หากมีอาการโรคทางเดินหายใจ ให้หยุดปฏิบัติงาน และรีบไปพบแพทย์ 2. ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด เช่น สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง 3. จัดเตรียมสื่อการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน 4. ตรวจสอบ กำกับ ติดตาม การมาเรียนและรายงานให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ สำหรับนักเรียน 1. สังเกตอาการป่วยของตนเอง หากมีอาการโรคทางเดินหายใจ ให้แจ้งครู หรือผู้ปกครองให้ทราบโดยทันที 2. ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด เช่น สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง 3. ติดตามข้อมูลข่าวสาร รวมถึงการเข้าเรียนตามที่โรงเรียนจัดให้ 4. ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ด้วยการทานอาหารที่ปรุงสุก ออกกำลังกาย และพักผ่อนให้เพียงพอ สำหรับผู้ปกครอง 1. สังเกตอาการป่วยของบุตรหลาน หากมีอาการโรคทางเดินหายใจ ให้รีบไปพบแพทย์ทันที 2. จัดหาของใช้ส่วนตัวให้บุตรหลาน รวมทั้งอุปกรณ์ป้องกัน เช่น หน้ากากอนามัย 3. ดูแลสุขภาพบุตรหลาน จัดเตรียมอาหารปรุงสุกใหม่ 4. กรณีการเรียนการสอนออนไลน์ ควรให้ความร่วมมือกับครูในการจัดการเรียนการสอน มาตรการของโรงเรียน 1. คัดกรองทุกคน ต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียนทุกคน 2. สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา 3. ล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือ 4. เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล 1-2 เมตร 5. ทำความสะอาดห้องเรียนและเครื่องใช้สำนักงาน 6. ลดการแออัด ลดเวลาทำกิจกรรมให้สั้นลง หรือเหลื่อมเวลาเพื่อลดการรวมกลุ่ม